ครับสายซิ่งสายดันสายแรง เจอกันแต่เช้าครับ ออกงานแต่เช้าเลย ผ่านมาเลยมา ใส่ให้ครับชุดต่อท่อเดิมครับ สายซิ่งสายดันสายแรงของเรานะฮะ
บ่ได้เบือนบ่ได้ครับบ่ค่อยสิบ่ได้ส่งงวดด้วย
สายซิ่งสายดันสายแรงครับทั่วไทย L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับชุดต่อท่อเดิมปลายเลทครับผ่านมาเรามาแวะมาส่งให้ครับ บ้านหนองตอครับอำเภอจังหารนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับก็จะมีข้องอปากแบนนะฮะ สำหรับสายซิ่งสายดันสายแรงวิธีใส่ก็ ตะแกรงออกก่อนครับตะแกรงคาบครอบข้างออกก่อนนะครับฝาครอบข้างก่อนนะฮะ น็อตสองตัวครับ สายซิ่งครับเจ้าของครับสายลุย สายดันสายแรงทั่วไทยครับ <coughs> สนใจก็ทักมาที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งหรือว่าเป็นโทรสายตรงเลยนะฮะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ห้า สอง สำหรับอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ ยินดีให้บริการครับ
Okay.
ครับใส่ข้องอก่อนนะครับ ข้องอปากแบนนะครับตัวนี้ ตั้งฉากให้ตรงครับ ตัวนี้ข้องอก็เป็นงานเลสนะเลสสามศูนย์สี่ครับปลอดสนิมนะครับ ลุยงานโคลนงานตมได้เลย ปลอดสนิมครับทุกตัวเลย ตัวนี้จะเป็นปลายท่อเลสขัดเงาฮะสวยๆสามศูนย์สี่เลย ปลอดสนิมครับสำหรับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่ศูนย์หนึ่งแปด แล้วก็ สามสองหนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็เป็นข้องอปากแบนนะฮะใส่ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ใส่ ฝาครอบข้างคืนเหมือนเดิมนะครับ
ฮ้อนบ่
ตัวนี้มาใหม่ก็จะร้อนหน่อยครับส่งงานหน้างานเลยครับ กลางทุ่งเลย อำเภอจังหารครับบ้านหนองตอนะครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรง ผ่านมาก็จัดส่งให้เลยต่อท่อเดิมชุดต่อท่อเดิมนะครับ เครื่องก็จะร้อนๆอยู่เหมือนเดิมเลยครับ นี่ใส่ข้องอก่อนครับตั้งฉากปรับ ตะแกรงใส่นะครับ
แม่ถ้าซื้อมาใส่เองนี่สิบ่ถือไว้เนาะ อาจจะเสียบเข้าหันอ้าบ่ถือขึ้นง่ายอยู่
ทีนี้ก็จะเอาปลายท่อใส่นะครับ
หันไปข้างหน้าสั่นติ
แม่น
ปลายท่อก็จะตีแบนอันท่อรถไถซิ่งให้นะครับ ประโยชน์ครับต่อท่อเดิมก็ฝุ่นไม่เข้าควันไม่เข้าครับเวลาใช้งานหน้างานนะครับ เป่าควันนี่ขึ้นข้างบนเลยออกข้างเลย สำหรับสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ชุดต่อท่อเดิม งานเลสขัดเงาสวยๆวิบวับวิบวับเลยพี่น้อง ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฮะกดติดตามให้กับอั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ สำหรับสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยก็สั่งเข้ามาได้เลย ที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งหรือจะเป็นในแอป Lazada Shopee นะฮะ สั่งมาได้เลยครับ จะท้ายคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ